สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28กันยายนก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28กันยายนครับเลข5ตัวออก29877 29877เลข3ตัวบนออก877 877เลข2ตัวบนออก77เลข2ตัวล่างออก36 36 36ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28กันยายนครับเลข5ตัวออก29877 29877เลข3ตัวบนออก877 877เลข2ตัวบนออก77เลข2ตัวล่างออก36 36 36ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28กันยายนครับเลข5ตัวออก29877 29877เลข3ตัวบนออก877 877เลข2ตัวบนออก77เลข2ตัวล่างออก36 36 36ครับขอทุกท่านโชคดีนะ